สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูป้าต่ายจะพาเล่นซูโดกุ เก้าคูณเก้า classic ระดับ easy กันนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ดูบนล่างซ้ายขวาเติมเลขหกลงไปค่ะ เติมแล้วดูห้องติดกันนะคะ เติมเลขหกค่ะ ห้องสัมพันธ์กันข้างล่างเติมเลขหกนะคะ เติมเลขหกเสร็จแล้วเรามาดูเลขห้าในสามห้องข้างล่างกันนะคะ เลขห้าสามห้องข้างล่างเนี้ย ห้องนี้เติมได้แล้วเห็นไหมคะ เติมเลขห้าเสร็จปุ๊บก็เติมเลขหนึ่งได้ด้วย เติมเลขหนึ่งห้องนี้ดูห้องถัดไปค่ะ เติมเลขหนึ่งได้แล้วนะคะ ไม่ได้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  เติมเลขหนึ่งได้แล้ว ดูในแถว เติมแล้วดูในแถวก็จะเติมเลขสามได้ด้วยนะคะ ทดสองกับเจ็ดไว้นะคะ ทีนี้มาดูในแถวอีกนะแถวนี้นะ แถวที่สี่เนี่ยต้องการเลขหนึ่งเลขเก้าเลขแปดเติมเลขแปด ได้แล้วค่ะ พอเติมเลขแปดได้ปุ๊บก็จะเติมทุกตัวในห้องนี้ได้เลย เลขสี่ไม่ได้นะคะ เหลือเลขเก้ากับเลขหนึ่ง คราวนี้เติมเลขเก้าลงมาแล้วเราก็จะเติมเลขเก้าในห้องติดกันนะคะ ห้องนี้นะคะ เติมเลขเก้าเสร็จปุ๊บก็จะเหลือตัวเดียว ในคอลัมน์ก็คือเลขสองเติมลงไปค่ะ เติมเลขเก้า ในห้องติดกันนะคะ เติมเลขเก้า ห้องนี้แล้วก็ห้องติดกันก็จะเติมได้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้นะคะ เติมเลขเก้า เติมเสร็จปุ๊บก็จะเหลือตัวสุดท้าย ในแถวนี้เลยก็คือเลขหนึ่งเติมลงไปค่ะ ดูเลขเก้าในห้องที่สามนะคะ ไม่ได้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  เติมเลขเก้าลงไปค่ะ คราวนี้ก็มาเติม เลขสี่กัน อ๋อเลขเก้าก่อนนะคะ เลขเก้าเลขเก้า ตัวสุดท้ายหมดเลขเก้าหมดแล้วนะคะ คราวนี้มาดูเลขสี่กันบ้าง เติมเลขสี่ในห้องนี้นะคะ ห้องนี้ เพราะว่าเติมตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ เติมเลขสี่ลงไปค่ะ เติมเลขสี่ห้องนี้แล้วก็จะเติมเลขสี่ห้องติดกันได้นะคะ เติมไม่ได้แล้ว พอเติมเลขสี่เสร็จปุ๊บ สังเกตว่าห้องนี้จะเหลือตัวเดียวแล้ว เพราะตรงนี้เป็นสองกับเจ็ด ตรงนี้ก็ต้องเป็นเลข แปดนะคะ เติมเลขสี่ห้องนี้แล้วก็ดูห้องติดกันนะคะ เติมเลขสี่ลงไป เติมเลขสี่ห้องนี้นะคะ เติมเลขสี่ห้องที่สามได้ก็จะเติมเลขสี่ห้องที่หนึ่งได้นะคะ คราวนี้เรามาเกตสังเกตนะคะสังเกตในแถวที่สามนะคะแถวที่สามเนี่ยขาด เลขสองเลขห้าเลขแปด เติมเลขแปดลงไปเติมได้นะคะตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เลขแปดเติมลงไป แล้วก็มาดูใน คอลัมน์นี้กันบ้างอ่าเอาที่เติมเลขแปดได้โดยการดูบนล่างซ้ายขวานะคะเลขแปดเติมไม่ได้นะคะเลขแปดเติมไม่ได้นะคะดูฝั่งขวาฝึกดูฝั่งขวาจะเห็นว่าตรงนี้ต้องเติมเลขแปด เติมเลขแปดเสร็จปุ๊บแถวนี้ก็จะเหลือตัวเดียวในแถว นะคะก็คือเลข เลขเจ็ดนะคะ ได้เลขเจ็ดแล้วดูให้สัมพันธ์กันได้เลขเจ็ดแล้ว แถวนี้ก็ห้องนี้ นะคะคอลัมน์ที่สามด้วยก็จะเติมเลขเจ็ด เติมเลขเจ็ดเสร็จปุ๊บคอลัมน์ที่สามขาดเลขสามนะคะเติมลงไป เติมลงไปแล้วมาสังเกตคอลัมน์ติดกันนะคะคอลัมน์นี้ขาดเลขสามกับเลขเจ็ดมีตัวอ้างอิงแล้วเติมเลขสามเติมเลขเจ็ด อ่าแล้ว เลขสองกับเลขห้าในห้องนี้ล่ะคะจะเติมยังไง เลขสองกับเลขห้าเลขเจ็ดนะที่มันเหลือเติมยังไงคะ เจ็ดเติมตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เติมเลขเจ็ดลงไป ทำให้เหลือเลขสองกับเลขห้าใช่ไหมคะเลขห้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้เติมเลขห้าเติมเลขสองแล้วก็ ตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายในแถวนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่เลขห้าค่ะ ตัวสุดท้ายในแถวนี้อีกเหมือนกันเลขหนึ่งขาดเลขสอง เติมเลขสองเสร็จก็จะเป็นตัวสุดท้ายในห้องใช่ไหมคะ สาม สี่เลขห้าค่ะ อ่าตัวสุดท้ายในห้องนี้ นะคะสองตัวสุดท้ายเหลือเลขสองกับเลข แปดนะตัวอ้างอิงนะคะเลขสองแล้วก็เลขแปด สองตัว จะดูใน คอลัมน์หรือว่าดูในห้องก็ได้นะคะในห้องเหลือ เลขสาม กับเลขห้านะดูข้างบนนะคะเลขห้าก็ต้องอยู่ตรงนี้เลขสามก็ต้องอยู่ตรงนี้ สองตัวในห้องนี้นะคะสองตัวในห้องนี้เลขหนึ่งเลขสามกับเลขแปดมองข้างบนนะคะเติมล่างมองบน เลขสามเลขแปด คราวนี้ดูในห้อง เหลือ เลขสามอ่าเลขสามเติมไม่ได้เติมเลขสาม แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ สองตัวในห้องที่เก้าเหลือเลขสองกับเลขเจ็ดดูข้างบนนะคะเติมข้างล่างดูข้างบนตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขเจ็ดตรงนี้เป็นเลขสองและสองตัวสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะ เหลือเลขสองกับ เลขเจ็ดใช่ไหมคะ เติมลงไปค่ะสองเติมตรงนี้ไม่ได้เติมเลขสองลงไปแล้วก็เลขเจ็ดนะคะ เสร็จแล้วค่ะง่ายๆใช่ไหมคะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามครูป้าต่ายด้วยนะคะคลิปหน้าเรามาเจอกันในระดับมีเดียมนะคะ บ๊ายบาย